รุ่นนี้นะคะ คือรุ่นนี้นะคะพี่จ๋า เราเห็นว่ามันเล็กอย่างเงี้ยแต่มันใส่ของได้เยอะ เยอะนะพี่นะใส่กระเป๋าตังได้สบายบีเป็นคนชอบใช้กระเป๋าตังใบเล็ก ไม่ได้วะลุย ลุยที่หนูใส่อยู่ไหนวะเอื่อยลุยที่หนูใส่อะ ลุยที่บีใช้ไม่ได้ไม่ได้มา เป็นงานหลานพี่อัว
นี่แบบกดกด
ลาเป็นคนใส่กระเป๋าตังใบหน่อยอันนี้จะเป็นเหมือนที่บีใช้เลยนะคะ หนังด้านในเป็นหนังแบบนี้นะคะ สองร้อยแปดสิบอันนี้ไม่พูดเยอะงานขายดี ขอไข่เก้าสองแปด อันนี้คือสีครีม ขอไข่หนึ่งหนึ่ง หนังดีทุกจุดนะคะปั๊มทุกจุด